เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปลง detail ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับของเจ้า A สองห้าศูนย์ w หนึ่งเจ็ดหก ก็คือเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องขนาด สองพัน ซีซีเทอร์โบนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณอ่าสองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไซส์เขาแล้วเนี่ยเขาถือว่ามีกำลังเครื่องหรือมีหัวใจเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็พอมาอยู่ในรถที่ไซส์กำลังดีเนี่ยมันให้ความรู้สึกในการขับตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากๆ อันนี้ถามว่าผมทำอะไรไปเพิ่มบ้างเนาะก็มีการใส่กรองเปลือยแล้วกัน เพื่อให้มีการขับมีเสียงที่มันดูเร้าใจดูสนุกมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรองเปลือยของถ้าจำไม่ผิดที่ของ Flowtech นะครับ อันนี้เองเนี่ยเราก็เก็บงานในพอสมควรนะ อันนี้ถ้าสังเกตจากกล้องเนี่ยตัวระบบน้ำผมก็พยายามเปลี่ยนบางอย่างไม่ว่าจะเป็นกระปุกพักน้ำฝาปิดนะครับ แล้วก็พวกตัวลูกรอกสายพาน ตัวตั้งสายพานต่างๆ คืออะไรที่มันต้องต้องถึงอายุเขาแล้วเนี่ยผมก็จะพยายามเปลี่ยน แล้วถ้าหลายคนสังเกตนะครับ รถคันนี้เนี่ยผมใส่เป็น strut ปรับเกลียว ซึ่ง strut ปรับเกลียวเนี้ยที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นของ H-Drive Euro Spec นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอน feeling เนาะ เราจะได้เห็นภาพว่าพอใส่ไปแล้วผมพูด feeling ยังไงตอนขับจริง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนั้นนะครับ แต่เนี่ยก็คร่าวๆคือเน้นเก็บให้ clean สเต็ปคันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากที่จะแบบทำให้มันดูซิ่งมาก แต่ให้มันดู clean ดูดูสวยดูทรงดีละกันนะครับ